เป็นโสดาบันนะคะ แต่ในการเป็นโสดาบันของครูฐปณีนั้น ก็แสวงหาธรรมะไปเรื่อยๆนะคะแสวงหาธรรมะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสำนักต่างๆไม่ว่าจะสำนักอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นครูฐปณีไปมาหมดนะคะแต่ไม่เคยมีผู้บอกว่าการปฏิบัติตนแบบไหนถึงจะเข้าสู่โสดาบัน ได้ฟังธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น และนี่คือผู้ที่เป็นสัตบุรุษคือผู้ที่รู้นะคะคือผู้ที่รู้โลกุตระ ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดธรรมะ นะคะเป็นเวลา50ปีมาแล้วสัตบุรุษนี้คือผู้ที่มีความรู้ที่รู้จริงและไม่ใช่ความรู้ทั่วไป เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับโลกุตระ และเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือผู้เป็นสยังอภิญญานะคะ ผู้เป็นสยังอภิญญาสยังอภิญญาแปลว่าอะไร สยังอภิญญาแปลว่า ผู้รู้เองด้วยตัวเอง ท่านรู้เองด้วยตัวท่านเองก็คือ พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ได้ประกาศตัวเองว่าเป็นไก่ตัวพี่ เป็นไก่ตัวพี่ท่านได้รู้ธรรมะโดย สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพบครูฐปณีอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ พี่น้องก็คงจะได้ยินครูฐปณีอธิบายแล้วก็มาไขความแบ่งปันตลอดเวลาคือคำว่าสัตบุรุษและสยังอภิญญาสัตบุรุษคือผู้รู้ ผู้รู้ธรรมะ ผู้มีความรู้รู้แจ้ง รู้จริง นะคะมีความรู้แจ้งรู้จริงและรู้ที่ปราศจากกิเลสนะคะ คำว่าสัตบุรุษนี่ไม่ใช่ว่า มีความรู้ทางด้านโลก โลกิยะ สอบได้ปริญญาเอกปริญญาโทมีความรู้เรื่องจักรวาลมีความรู้เรื่องวิชาฟิสิกส์เคมีมีความรู้เรื่องคณิตศาสตร์ภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์อันนั้นเป็น ผู้มีความรู้ในโลกโลกิยะหรือโลกอจินตา แต่ในความหมายของสัตตบุรุษของครูฐปณีนี้ เป็นสัตตบุรุษนะคะที่เป็นผู้รู้ทางธรรม นะคะซึ่งครูฐปณีได้ตื่นรู้เนี่ยนะคะเพิ่งได้รู้เหมือนกันนะคะว่าสัตตบุรุษนี้ในความหมายและสยังอภิญญานี้ในความหมายเป็นยังไง ก็จากท่านสมณโพธิรักษ์นะคะ ผู้เป็นสยังอภิญญาและผู้เป็นสัตบุรุษนะคะครูฐาปนีก็ได้ ศึกษาธรรมะ ฟังธรรมะมากมาย แต่ไม่มี สำนักไหนเลยที่จะอธิบายธรรมะเหมือนกับพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ข้อสงสัยมากมายมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวิชาศีลธรรมได้บอกว่า พุทธศาสนิกชน จะต้องปฏิบัติธรรมให้ได้โสดาบันเป็นขั้นแรก ครูฐาปนีใฝ่ฝันมากตั้งแต่อยู่ป.4 อายุ 10 ขวบ ใฝ่ฝันว่า เราจะ เป็นพระโสดาบันให้ได้นะคะครูฐาปนีก็ตั้งใจอย่างรุนแรงที่จะเป็นโสดาบันนะคะ แต่ในการเป็นโสดาบันก็แสวงหาธรรมะไปเรื่อยๆนะคะแสวงหาธรรมะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสำนักต่างๆไม่ว่าจะสำนักอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นครูฐาปนีไปมาหมดนะคะแต่ไม่เคยมีผู้บอกว่าการปฏิบัติตนแบบไหนถึงจะเข้าสู่โสดาบันนะคะ ไม่เคยมีนะคะดังนั้นครูฐาปนีเลยได้ฟังธรรม พ่อท่านสมณโพธิรักษ์พอได้ฟังแล้วปุ๊บมันก็เหมือนกันกับที่เราได้กลับบ้านได้ฟังธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น และนี่คือผู้ที่เป็นสัตบุรุษคือผู้ที่รู้นะคะเป็นเวลา50 ปีมาแล้ว ที่รู้จริงและไม่ใช่ความรู้ทั่วไปเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับโลกุตระ และเป็นธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือผู้เป็นสยังอภิญญานะคะ ผู้เป็นสยังอภิญญาสยังอภิญญาแปลว่าอะไร สยังอภิญญาแปลว่า ผู้รู้เองด้วยตัวเอง ท่านรู้เองด้วยตัวท่านเองก็คือ พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ได้ประกาศตัวเองว่าเป็นไก่ตัวพี่ เป็นไก่ตัวพี่ท่านได้รู้ธรรมะโดยรู้ด้วยตัวท่านเองท่านสามารถถ่ายทอดความรู้ด้วยตัวท่านเองเป็นธรรมะโลกุตระนะคะ เป็นธรรมะโลกุตระท่านได้รับมาจากพระพุทธองค์นะคะซึ่งนะคะใครไม่เชื่อก็ต้องไปทดสอบไปตรวจสอบฟังธรรมะที่พ่อท่านอธิบายนะคะ การอธิบายธรรมะผู้เป็นสยังอภิญญาก็คือผู้ที่มีความรู้ ด้วยตัวเองท่านเกิดความรู้ด้วยตัวเองท่านจะไม่เคยไปศึกษาธรรมะจากสำนักไหนนี่คือผู้สยังอภิญญาซึ่งในพระไตรปิฎกสัมมาทิฏฐินะคะในสัมมาทิฏฐิท่านได้กล่าวไว้ นะคะพี่น้องสามารถไปดูได้นะคะติดตามได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคำว่าสัตบุรุษกับผู้เป็นสยังอภิญญานั้น พี่น้องต้องหาต้องค้นนะคะ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นได้เสื่อมมามากนะคะ เสื่อมมามากมายตั้งแต่ 2,500 กว่าปีนะคะ เสื่อมมาจนไม่เหลือร่องรอยของธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้าแล้ว ดังนั้นเมื่อพ่อท่านธรรมนะโพธิรักษ์เอาธรรมะโลกุตระมาเผยแพร่ เลยเป็นเรื่องที่แปลก แตกต่างและผิดมนุษย์มนา สามารถพ้นทุกข์หลุดจากอบายมุขหลุดจากทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าพี่น้องสงสัยให้พี่น้องไปติดตามนะคะ ในช่องใน YouTube ในบุญนิยมที่พี่น้องสามารถดูได้นะคะ ดังนั้นครูฐาปนีก็เลยมาแบ่งปันพี่น้องเรื่องคำว่าสัตบุรุษและผู้เป็นสยังอภิญญานะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องคะมนุษย์เกิดมาบนความรักของพ่อแม่นะคะ ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกเท่านั้นที่ดับไป ตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรไม่ใช่ทุกข์เราหยิบออกทุกข์ตัวนั้นออกจากตัวเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูฐาปนีค่ะ